เข้าอีกแล้วครับวันนี้ เข้าแล้วครับ
เฮ้ยรอบพังเว้ย หาเอ้ยรอบพัง
เข้าครับเข้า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 ครับวันนี้ ทีเด็ดครับผิดคิวครับ ลอกพังครับวันนี้
เฮ้ยรอบพังเว้ย
<laughs> ลอกพังครับงัดไม่เข้าครับ วันนี้ลอกพังครับลอกพัง
เฮ้ย
งานเข้าครับวันนี้งานเข้า
ไม่ออก อีกเนาะ กูรู้แล้วดิรอบพังเนี่ย
งานเข้าครับวันนี้
พังแล้วเดี๋ยว รอบพังนี่ คือกันเลยนะ ประคองไว้นะเอ๋ประคองไว้นะลุงดูรอบมันแตก
ลอกแตกนะครับวันนี้ หัวเคยฝังแล้วนะครับ เป็นทีแล้วครับ
เฮ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
รอดตรงนู้นไม่ได้หรอ
เกยไปทางนาเกยไปทางนาดูนะ เออนั่นแหละนั่นแหละเข้ามา
ครับ
มามา
รอบแตก
หลอกแตกครับ ครับได้ตัวครับวันนี้ ได้ตัวได้ตัว
มาได้ดูตัวด้วย ลอกแตกถ่ายดูลอกแตกดิมึงดูดิลอกดูดิ
ลอกแตกครับ ลอกพังเลยครับตัวนี้
เดี๋ยวพอ
งานสุดท้ายอีกแล้วครับวันนี้
ฟังเลยกูหรอก นี่เราถ่ายรูป
งานสุดท้ายครับ งานสุดท้ายโดนทุกช็อต ให้โอกัปแล้วน้องกิน
เฮ้ยโอกาสเต็มเดียวเฮ้ย
จังหวะ ครับได้ตัวครับวันนี้ได้ตัว ไซส์ประมาณกี่โลครับ ทาน
เกือบสามโล
ตัวนี้เกือบสามโลนะครับ
ลอกแตก
ลอกแตกครับลอกแตกพังเลยนะครับวันนี้
มุ่นเลย ลอกแตกเลย
<laughs> คันหมานครับ
เฮ้ย
<laughs>
พอพอ ถ่ายแล้วถ่ายรูปไปพี่
ครับขอลาไปก่อนนะครับ